สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเปิดกล้องเดินเครื่องถ่ายคลิปให้เพื่อนดูกันอีก โอ้ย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  ปูทะเล วันนี้จะทำกับข้าวนะ แต่จะผัด ที่ให้ดูก็คือผัด พริกไทยดำปูทะเลเนาะไออื่นเป็นผัก เป็นผัก นี่เขาเรียกลูกแมะ ลูกเมะ ลูกแมะ ลูกมะระป่า ตัวนี้จะอร่อยกว่ามะระขี้นกนะไอตัวนี้ เขาเรียกลูกแมะ มะระป่า นี่ทำกับเดี๋ยวจะทำน้ำพริกกะปิส้มจี๊ดเนาะมะเขือสตองามงามนางสาวไทยเลยจ้ะ แต่เมนูที่จะทำให้ดูก็คือ ผัดพริกไทยปูทะเลจ้ะ ไปทำกันเลย เครื่อง พริกไทยหอมกระเทียมตำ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  ถ้าอย่างนั้น <laughs> มันกระเด็น พอพริกไทยดำจะกระเด็น ตำเครื่องให้ดูเดี๋ยวไปผัดกันเลย ตอนทำปูไม่ให้ดูนะจ๊ะ ปูสองตัว มีกระเทียมพริกไทย และก็หัวหอม อันนี้ใส่หอมใหญ่หนึ่งหัวนะ หอมใหญ่หอมพม่าหอมอะไรก็ได้ ใส่เอารสชาติ พริกไทยเดี๋ยวปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลาชูรส ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยจ้ะ ไปทำกันเลยจ้า มาทำน้ำพริกโจรกันจ้ะ น้ำพริกโจรหรือว่าน้ำพริกเหียนนะ กะปิน้ำตาลหอมเทียมพริกสด พวกนี้หั่นทั้งหมดจ้ะ หั่นหั่นทุบๆหั่นหั่นใส่ไป เราจะไม่ตำ หั่นก็ได้ทุบก็ได้จ้า เสร็จ บีบส้มจี๊ดใส่เลย ส้มจี๊ดก็ได้มะนาวก็ได้แล้วแต่ แต่สาชอบกินส้มจี๊ดมันหอม มันหอมมากอ่ะ ชอบความหอมของเขาอ่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อน กลับกล้องให้ดู น้ำพริกโจรหรือว่าน้ำพริกเหยียนเนาะ นี่กลับกล้องให้ดูเลย ถ้าไม่เกรงใจเอามือลงนะเนี่ย <laughs> ไม่เกรงใจเอาช้อนลง แต่หอม กินกับผักต้ม กินกับผักสด ทำเมนูวันนี้นะ แล้วเดี๋ยวก็ไปทำ ผัด ปูทะเลปูทะเลพริกไทยดำปูทะเล น้ำพริกเย็นของเรา เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ถ้วยเล็กจ้า เสร็จแล้ว หอมกระเทียมพริก เครื่องมี ซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาล ผงปรุงรส หอม ถ้าใส่น้ำปลาด้วยมันจะหอมมาก ตามด้วยน้ำเลยจ้า น้ำตาล หัวหอมอะไรใส่พร้อมกันเลย ทีนี้รอเดือด รอเดือด รสชาติน่าจะได้แล้ว ก็กลิ่นมันหอมแตะจมูกว่าอร่อย ถ้ากลิ่นมันหอมแตะจมูกว่าอร่อยค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ปูทะเลผัดพริกไทยดำนะคะ ได้แล้วจ้า ตักเสิร์ฟกันเลย กับข้าวมื้อนี้ อร่อย ปูทะเลผัดพริกไทยดำ กับข้าวมื้อนี้ก็มีปูทะเลผัดพริกไทยดำ นี่น้ำพริกเหยียนหรือน้ำพริกโจรกับผักต้มนะ นี่ลูกกล้วยเล็บมือนางเรามาต้มจิ้มน้ำพริกอร่อย ต้มกินสดทอดชุบแป้งทอดก็อร่อย เดี๋ยวจะทำเมนูต่อไปให้ดู เดี๋ยวค่อยให้ดูดีกว่า ทำให้ดูดีกว่า น้ำพริกเหยียนกินกับผักต้ม นี่ลูกแมะ คนใต้เขาเรียกลูกแมะนะ ลูกยอง ลูกแมะ มะระป่าจ้ะ อร่อยตัวเนี้ย ไม่ขมมาก มะระปลูกยังขมนะ มะระขี้นกขม อันนี้ไม่ขม มันมัน อาหารมื้อนี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน มาทานข้าวกับสาสาวใต้กันนะจ๊ะ อร่อย ของชอบนะ สาชอบกินปูจ้ะ เนี่ยปูทะเล ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ปูทะเลผัดพริกไทยดำกับผักต้มผักต้นมะกินกับน้ำพริกเหยียน ส้มเกระหรือว่าส้มจี๊ดนะน้ำพริกเหยียนส้มจี๊ดอร่อยมากแต่ต้องให้กะปิอร่อยนะจ๊ะ กะปินี่ตัวเอกของการทำน้ำพริกจ้า กะปิอร่อยเป็นมีชัยอะ กะปิดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะต้องกะปิดีอ่ะ